โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Chivalry 2 นะครับ โอ้ย <laughs> มันจะตะโกนอะไรเนี่ยเพื่อน โอเค เกมนี้จะเป็นเกมอัศวินนักรบในยุคกลางนะครับ เราจะมายึดพื้นที่กัน แต่ว่า เราเพิ่งเป็นอัศวินมือใหม่นะ หัดก่อนอย่างแรกก็คือเข้าสู่โหมด tutorial นั่นเองนะครับก็
Staffs generally have the most range.
ให้เรา stab a rock นะ ก็คือ wheel up อุ้ย ฮุจะ ก็คือ scroll เมาส์อุ้ยโอ้โหได้หลายแบบเลยเหรอ scroll ขึ้นเป็นแทง wheel up wheel up มันก็คืออย่างนี้ป่าวะ <laughs> เอามาคืนนี้
You're sharper than wood, I'll give you that.
เธอ รู้ ต่อไปเป็นไร
Now, chain your attacks in a combo to overwhelm your opponent.
slash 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 กด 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 อย่างนี้เหรอ อุ้ย โอ้ heavy attack too late ช้าไป มันต้องเหวี่ยงหน้าจอด้วยวะฮึบ ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ slash ธรรมดาก่อน กดครับ ฮึบ skip state อ๋อ เหมือนกับปึ๊บ นี่ไง เลยก็ <laughs> เป็นเลยบ่อยยังวะ โอ้ย
Good.
กินอะไรมาวะ เนี่ย
This time, mix up your strike.
เหม็นเปรี้ยวเชียว ต่อมาให้กดคลิกซ้าย wheel down แล้วก็ wheel up อุ้ย อู้ ควงอุ๊บชุบชุบนี่ไง ฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวนะ เหมือนว่ามันเป็น combo ทุกคนปึ๊บปึ๊บ นี่ไง หลอกล่อเหรอง้าง ง้างฟัน โอเค ไปต่อเลย อย่าช้า ผม ร้อนวิชา
Now, you know what a swing is.
ครับอยาก บุกแล้ว
Let's crunch out some more of these logs.
อยากออกสนามรบจริง แล้ว
If these logs could kill you,
อันนี้คือ อะไร
they would. Players retain control of their aim during attacks.
dragging piece
So, adjusting a weapon's path
อ่านไม่ออก อะ มาแล้วทีม Deathmatch อันแรกนะครับ มัน The Battle of Wardengate เรามี 33 คนนะครับ เวลา warm up 15 วินาที สภาพแบบฝนตกพรำๆหมอกหน่อยๆ เลอะโคลนแน่เลย
Some of you were too young to remember
เกิดเป็น ฝั่งน้ำเงินนะครับผม
when Marek plunged his dagger deep into the heart of Agatha.
โอเค บีบบีบ บีบโอ้ย แมลงมีข้างหู
But, like most of you,
<laughs> ครับผม นะ ครับนายท่าน
I too have dreamed of this day.
จัดไป
Vengeance!
เยี่ยลุย
Vengeance
ฝั่งนู้นใช่ไหมเธอต้องฆ่ามัน
for Agatha! Argo!
เอางี้เหรอ <laughs> เอางี้เหรอ เดี๋ยวเซอร์เดี๋ยวตั้งก่อนมาดิมัน
Eliminate the enemy team!
ฉับฉับ ฉับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม counter attack มาดิ ถีบหนึ่งอุ้ยอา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 โอ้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 เอาแบบ ไอ้เชี่ย เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ เอ้าตายเอาอะไรเกิดอ่ะ โอ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันมีของเล่นอื่นนั่นนี่ว่า อันนี้คืออะไร มาดิมาดิมาดิเมื่อกี้ใครฆ่ากูอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องเวียงก่อนนี่ต้องเวียง เวียงกดลงแล้วกดขึ้นแล้วก็แทงอ่ะ นี่โซ่โอ้ย แต่อ่ะ <laughs> โทษโทษเพื่อน ขอนี่ลาดคิวใครมาอีกป่ะ เดี๋ยวเหมือนมีของให้เล่นอีกเพียบเลยเก็บได้ป่าวะ นี่จะเป็นนักดาบ เดี๋ยวมันเปลี่ยนยังไงวะมันกด G กด G ขอแม่นแม่นแม่นเอาชิบ <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนใจเย็น อะไรบางหัว เอาของมาจากหัวกับอู้ไปวิ่ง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 เดี๋ยว ฮะเอ้ยเพิ่งตามกู มาแล้วมาดิใครตามมา เก่งเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะเอาเพื่อนร้านทำไมวะ เดี๋ยวอันนี้ป่าได้ป่ะทุกคนโอ้ยมันบวกนั้นไปเลยครับเราไปด้านคลายยา วิ่งไปวิ่งไปวิ่งคลิกขวาเอา ครับ โอ้โหซ้ำศพ ซ้ำศพ มันบวกกันตรงไหนนักหนาวะ เดี๋ยว skill ให้เราร่ำเรียนมาเยอะแยะ อย่างเช่นการแทงแบบนี้ อุ้ย
They have only
เชี่ยอุ้ยเอา
30 troops left.
เชี่ยแล้วมันเปลี่ยนเป้ามากูได้ไงเนี่ย มันเปลี่ยนเป้ามาหาผมได้ไงวะ อันสองไม่เห็นกดอะไรได้เลยครับเดี๋ยวนะ แมเรนนี่มันมีแทงฮึบแล้วก็จ้วกจ้วก จ้วกแทง
Just 20 Agathians remain.
อุ้ย เยอะเยอะเยอะ อย่าเยอะอย่าเยอะการ การ ไอ้เชี่ย มันนัวยังวะ โคตรเยอะเลยอะ เพื่อนมันทำอะไรอยู่เนี่ยเพื่อนช่วยกันหน่อย เฮ้ยไอ้นี่ รู้สึกว่าจะโหดกันไปแล้ว
We are down to 10. Only 20 Mason troops remain.
มาผมวิ่งตรง
Only 5 Agathians remain.
ไปฆ่ามัน วิ่งตรงไปฆ่าเอ้าไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะไอ้ตัวเก่งๆเมื่อกี้ เวียงเวียง เวียงมาแต่ไกล อ่ะ defeat เอ้าทำไมแพ้อะ
We have been defeated.
แพ้ได้ไง แพ้ได้ไง ไม่แพ้ดิวะ ไม่แพ้นี่ก็เห็นอยู่เนี่ยว่าชนะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อากาธา defeat มันเป็นว่าชนะนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่แพ้เห็นไหมเนี่ยโอ้เมสันมันตั้ง80 kill ครับ ผมกดไปตั้ง370 point เกินไหมปะ takedown ไป10 kill ไป6ตายไป3 <laughs> จะบ้าตายกับใครไม่ตายแต่โดนลุมแหละ มาครับทุกคนเมื่อกี้มันยังไม่จุใจพอเมื่อกี้ map มันเล็กใช่ไหมมันประมาณ10กว่า20กว่าตอนนี้ผมกดมาเป็น map 64คนเอาดิเอาให้มันรู้เรื่องอะไรอ่ะอันนี้คืออะไร Defense โอเคเราต้องป้องกันหมู่บ้านครับแสดงว่าไอ้พวกเฮ้ยเพื่อน เอาทีม damage เอาคุณอยู่ฝั่งแดงเนี่ยเดี๋ยวไอ้น้ำเงินอยู่ไหนวะ ไปเลยวิ่งเลยเพื่อนวิ่งไป ยา ไหนวะ มันไปไหนกันหมดเนี่ย เอ้ยมีกล่องสมบัติ เอ้ยพวกนี้มันมาเรือ ไอ้พวกนี้มันมาเรือมันมาเรือ มึงโดนกูก่อนเลย โดนกูก่อนเลยมาดิไปไหนอะเพื่อน มาช่วย เออเข้าข้างหลังโคตรชอบเอ้ยมันเข้าข้างหลังเพื่อนเราเหมือนกันการบอดี้การสวน การสวนเตะถีบไปหนึ่งทีการอยู่เอาพลาดโอ๊ยโอ๊ยมาเยอะมา ไอ้เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะเฮ้ย มันมีเขาด้วย มันไม่มีหัวเขา เดี๋ยวก่อนนี้ก่อนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเพื่อนเมื่อกี้ ไปต่อไปต่ออย่าไปหยอง ต่อมา ควงเลยควงอย่างนี้ควง เฮ้ยมันแบกหมูไปแล้ว <laughs> มันแบกหมูไปแล้วเอาหมูขึ้นมา นี่มันหมูบ้านกูนะเว้ย โอ้ย โอ้ยตัวอะไร โอ้ยมองไม่เห็น มันแบกหมูไปแล้ว สับเอาอย่าบังดิเอามันสับกันเองหมดแล้วเอาไอ้เชี่ยหมูกู เอาหมูกูมาเพื่อนไปฆ่ามันเร็วมันเอาหมูลงเรือไปแล้วเอ้ยอะไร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  ปามีดบินเหรอ ปามีดบินเหรอปามีดบินเหรอเอ้ยนี่อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยนัวใช่ไหม เฮ้ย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  defend tower ป้องกัน tower ขอสับไอ้ชิบเน็ตกากเน็ตกากเอาทีม damage เอาใจเย็นเอาชิบอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยพิวเหรอพิวเหรอมันใครเนี่ย อุ้ย อุ้ย มันปั่นกูได้ยังไงเนี่ยใครมันปั่นกูเนี่ย โอ้มันมีไอตัวเคลียวเฮ้ยมีสนับสนุนด้วยเหรอ เจ๋งดิมีไม้ขี่ไหมอ่ะมันเดินช้าเพื่อน เฮ้ยอันนี้ปลาได้เอาชิบหายแล้วกูปลาทิ้งไปทำไมเนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บไงวะมาแล้วไปไหนไปไหนเอาแล้วมึงฟังกันเองไหมเนี่ยเพื่อนมึงฝั่งเดียวกัน <laughs> เชี่ยเกมมันโคตรปวดเลย ลืมมันหรือเปล่าอยู่ฝั่งแดงอ่ะเนี่ย โอ้เสียบเอา บังโอ้ ไข่มัน อุ้ยกันโชโชโชกัน มาดิมีสั้น คล่องตัว มีสั้นคล่องตัว เอาโอ้ยเยอะเกินเยอะเกิน เหมือนมันจะเรียกรวมพลแล้วอ่ะสปาวเร็วหน่อยเร็วเร็วเร็วเกิดเร็วเกิดเร็ว มันเผามาแล้วหอคงหอคอยอ่ะ เอาคืน วิ่งครับวิ่ง รอ ไป แล้วมึงฟันกันเองทำไมเนี่ยมึงอยู่ฝั่งเดียวกัน อะไรวะเนี่ยทีม กัน โอ้เดี๋ยว เข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลังนี่กันได้เว้ย ยังไงต่อ ยังไงต่อเดี๋ยว ใครขึ้นไปข้างบน ใคร ฉับ กัน ที่แคบ โอ้โหเชี่ยโดน body block โดน war axe แม่ง body block ตายคาบันไดเลย อะไรเนี่ยระเบิดมาละ ผมไม่ชอบแล้วอ่ะผมอยากได้นี่ว่ะ อยากได้ดาบอ่ะ อยากได้ดาบจังเลยโอ้โหเน็ต กูว่ากูตายมาแล้วกู <laughs> สำเร็จเอาเสียบเอาโดนทีม damage เอาอะไรมาเนี่ย มาดิ กันเนาะกันยันเอายันไปเลยเอากี่แถวอะไรก่อน กันอยู่เสียบ ถีบแม่งถีบโอ้ทีมเดียวกัน <laughs> โอ้ยอยู่เยอะหนีสงครามกันมานึงมา heavy damage heavy up ฮะ <laughs> โดนเกสมอตายตอนไหนเนี่ย โดนดาบใหญ่สอยไปตอนไหนมาเนี่ย มาเด้ รีบเกิดหน่อยได้ไหมอ่ะพังหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยสีน้ำเงินมันโหดมากครับตอนนี้ มัน160 170คิวแล้ว เลยเหรอ โอ้ย อึ๊บ เหมือนมีอะไรให้ป่าปะวะ6นี่คืออะไร ขอ เกสวอร์ด เกสวอร์ด อ้าว อะไร หอคอยระเบิดไปแล้ว Protect the Hamlet
So easily.
อะไรวะเนี่ย
For the order.
Hamlet นี่คือคล้ายๆแฮมหมูอะ คล้ายๆแฮมหมูได้กินป่าวะ อ่ะแล้วมันฝั่งเดียวกันใช่ปะเนี่ย เดี๋ยว มันอยู่นู่นมึง <laughs> ยิงกันเองอีกแล้ว โอ้ยเพื่อน โอ้โหโอ้ยอย่าไม่เอา อ้อม ดึงดิ การกูโดนไฟอ่ะมันโดนไฟว้า มาดิการ โอ้ยไม่เอาได้ไหมเนี่ยไม่เอาขวานได้ไหมอ่ะขออันใหม่ได้ไหม มีอันใหม่ไหมเนี่ย ขอไปปล้นก่อน อุ้ยหลุดมาคนเดียวมันเป็นใครเนี่ย มัน <laughs> เป็นใคร มี เอ้ยโอ้ยโอ้โหอันนี้ผมตายอันนี้บ่อยมาก ผมตายอันนี้บ่อยมากโอ้ยอย่าเล่นนี่เบอ มึงกระโดดมาเลยเหรอเพื่อน เป็นหนึ่งที การดิ เอาการเอาทีอุ้ยเข้าหลัง หมาหมูโอ้ยหมาหมูโอ้ยเชี่ย มันกระโดดสับเลย ว้ายเสียงหลงไปหมดแล้วนะเมื่อไหร่จะได้ฆ่าเขาเนี่ยผมฆ่าไป คิวไป2ตัวเองเหรอวะ ทำอะไรอยู่วะเนี่ย ย่ากดซีครับโย ลุยมัน ลุยมันลุยมันลุยมัน ลุยมันนี่สับ หมาหมูต้องไปที่เยอะเพื่อที่จะได้ไม่ ตายเป็นคนแรก อุ้ยไฟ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 ห้าบ้า ไอ้ชี่มันเอามีดบินไป มันเอามีดบินไม่บินดูสิ damage แรงยังวะ ไม่เอาอ่ะผมอยากเปลี่ยนของแล้วว่ะ มันไม่ joy เลยอ่ะอันนี้มันไม่ joy เท่าไหร่เลยอ่ะ ฮุบทุบ ปรับมันบังอีกแล้วเนี่ยทีมโอ้กูสาวิ่งมาชาร์จแรงๆแทงขอ โอ้ยแม่งเหวี่ยงมันเหวี่ยงมั่วไปหมด กระเด้งเลย กระเด้งเลยไม่ หัวไปก่อนตัวซะแล้ว หัวรีบไปไหนอะ หัวแผลแน่เลยวะ ไม่บุกถึงนี้ละ ระ หมาหมูสู้ตายเดี๋ยวไม่รู้หมาหมูสู้ตายอันนี้คืออะไรกระบองตุ้มเหล็ก ตุ้มเหล็กงี้ตุ้มเหล็กมันปาได้เว้ย เฉียบมีดบิน เอาโดนมีดกูมีดปาเอาชิบหายกระสุนหมดเอ้ยอาวุธไม่มีใครอย่าให้มันขึ้นมา อย่าให้มันขึ้นเอาทีม damage อีกแล้ว กันได้ กันได้เหรอ กันได้หรือเปล่า โอ้ยมันอ้อมหลังจังวะ เฮ้ย พังหมดแล้วบ้านมันถึง <laughs> ปราสาทแล้วเนี่ยเฮ้ย โดนดันมันถึงบนเขาแล้วทุกผู้ชม ราไป รา เอ๊ะตอนได้คิวหนึ่ง โอ้ยใครปาอะไรมาเนี่ย <laughs> เสียงหลง ดู ไหนเนี่ย ขอดักป่าดักย่องย่องย่องเบา ย่องเบา ย่องเบาเฮ้ย ขึ้นมาฉับกระโดดกลับ อุ้ย อัน อย่าลุมอย่าลุมโอ้ยมันลุมอีกแล้ว อะไรวะ ขอแบบ1-1ได้ไหมเนี่ยหรือแม่งดักกำแพงเลย น่าเกลียดจัด ทำน่าเกลียดจัด เดี๋ยวแป๊บนึงไว้นึงขอสงบอารมณ์ก่อน ขอสงบสติอารมณ์กับการแช่น้ำเย็นๆนี่ก่อน มาแล้วมาแล้วพลังเต็มเปี่ยม พลังเต็มเปี่ยมวิ่งใส่ วิ่งใส่ ลุย ยาวยาวยาวมา score up score down อ้วโอ้ มาดิ มันเร็วมันเร็วมันมีโล่มันมีโล่มาดิมึง1-1นะ แทงเหรอแทงเอาแทง กัน อุ้ยถีบถีบ อุ้ย มึงเป็นใครเนี่ยไอ้ชิบกูเจอระดับแม่ทัพปะเนี่ย มึงเอาลูกี้มาเจอแม่ทัพโอ้โห โอ้ ก็เด็กถือดาบมาดูกับแม่ทัพ โอ้ยจะได้ฆ่าใครไหมวะ สงสัยต้องมาเล่น tutorial มาใหม่แล้วมั้งเนี่ย มา วิ่งวิ่งใส่ขอแบบ โอ๊ยโอ๊ยไฟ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 ผู้ใดเอามึงป่าทิ้งไปทำไมแล้วเนี่ย ลุมลุมดิลุมลุมดิเออเอออย่างเงี้ยมันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้เออต้องอย่างงี้ทุกคนอันนี้คืออะไรอะคาถา อ้าวชิบหายหินร่วงเฮ้ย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 มึงใช้หน้าไม้เหรอเฮ้ย เฮ้ยมึงใช้หน้าไม้เหรอเฮ้ย เออปาโล่ใส่มัน ออฟ อุ้ยชิบหายชิบหายวิ่งหนีกันวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีอย่าหันกำลังอย่าหันกำลังอย่าหันกำลังวิ่งยาววิ่งยาว รอดเว้ยรอดเว้ยมาดิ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  รามาดิ การครับของเกมนี้มันคือ ต้องการไว้การไว้ตลอดเวลาดูซ้ายดูขวา ดูซ้ายดูขวา เอ้ย เออมาดิมาดิเอ้ยเพื่อนทีมเดียวกัน ใช่ปะวะมึงทีมเดียวกับกูปะเนี่ยไม่น่าใช่ เฮ้ย แดดแดด แดดอ้าว เฮ้ยมึงขี้โกงยังวะไอ้ทวนเนี่ย เฮ้ยมึงขี้โกงกันไปแล้วอุ้ยระเบียง <laughs> ผู้ชมเห็นอะไรเมื่อกี้ไหมเหมือนอะไรมันปักหัวมันอยู่ วิ่งไปวิ่งไป defense ได้ไหมเนี่ย The Sky The Stone น่าจะไม่ได้นะ โยโย่ไปลุย แมตช์นี้เราต้อง ป้องกันฐานอุ้ยมีดบินแดดหลบก่อน <coughs> อยู่ไหนวะ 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 อยู่ไหนวะเอ้าทีม โดนใครไม่โดนโดนทีม มาดิมาดิอย่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าอยู่กองหน้า
Give them the satisfaction of destroying those stones?
เออใครเนี่ยเอ้า โอ้โหทีมมันตายเร็วจังวะ ผมก็ตายพอดีมันเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย คิวไป2เดฟไป14สมส่วนครับสมดุลถือว่าเป็นอะไรที่สมดุลสำหรับมือใหม่อย่างเรา Q spin attack อ๋อนี่มันมีนี่มีเว้ย เอ้ยอุ้ยอันนี้ท่านี้น่าลองว่ะ กด C แล้วกด Q โฮป กด Q Heavy damage bye bye เดี๋ยว ทีเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยมันมาแล้วมันอ้อมมาแล้ว มัน อ่ะ มันเร็วว่ะ Hello Hammer เมื่อไหร่ผมจะฆ่าได้วะ ผมเหนื่อยใจแล้ววะ เหนื่อยใจกับตัวเองวะ เมื่อไหร่เราจะแบบว่าฆ่าได้แบบเขาบ้างเนี่ย คิวไป8โอ้โหแม่งคิวไป32มึงเอาใครมาเจอกับกูดิฮะ โหล ขอปลา นอนอ65มาดิมีสั้นกูเล่นนะเว้ย มาแล้วแม่งอ้อมมาแล้ว มีสั้นมีสั้น มีสั้น โอ้ยเพียเพียเพียไปแล้วไปแล้วอ้อมอ้อมอ้อมเราไม่ได้หนีครับเราแค่หาจุดยุทธศาสตร์ ที่มันไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ เอ้า ฮะ โอ้เข้าปามีบินมาอีกแล้ว อะไร เกมนี้มันอะไรกัน มีระเบิดไหมอยากได้ระเบิดวะขอแบบ ระเบิดเหนาะหนอ ระเบิดหนอหนอสักทีนึงอ่ะ ขอคืน
All the obelisks have fallen! Fall back to higher ground.
เอา ยังไงดีวะ
Haste!
รอผมรออย่างใจจดใจจ่อ
Rally around the Druid chieftains. Try to keep them alive.
ไม่อ้อมมาละซ้ายเล็บเฮ้ยมึงโดนแน่ มึงโดนแน่ เอเอวหัก เอวหักมาดิ โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย คืออะไร คืออะไร แล้วนี่คืออะไรมายืนทำไม โอ้ยพวกอู้ลบ พวกอู้ ผมไม่ยอมหรอก ต้องได้ว่ะต้องได้สักตัวหนึ่งว่ะ ขอตัวเดียวขอตัวเดียวเท่ากับเกมจบเลยจริงๆ ขอตัวเดียวกดออกเกม ขอตัวเดียวพอ หาก่อนอ้อมก่อน เกมนี้มันอยู่ที่ยุทธศาสตร์ครับทุกคนอันนี้มี3แต่มันติดไฟมันติดไฟเอ้าทีม damage เอาชิบหายแล้ว มาดิมาดิ มาดิมาดิเอ้ย เอ้ยเลือดน้อย เลือดน้อยวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นอย่าลุมวัยรุ่น วัยรุ่น เอ้ยมึงจะบังทำไมเนี่ยเพื่อนโอ้โหแม่งบังทุกนัดเลย ขอลุมด้วยดิขอลุมด้วย ขอ โอ้โหหนึ่งคิว อุ้ยโดน สับขา โดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ลงขึ้นแล้วก็เสียบอ้าวเฉียบบล็อกได้อีก ไอ้พวกทวนนี่แม่งนำเก่งมากเลยมึงไปเรียนกระบี่กระบองมาจากไหนเนี่ยเพื่อน ไอ้จ้วงจิตยกแทงอะไรเนี่ย ย่อยกชิดจ้วงแทงเนี่ยฮะ ท่ามันโคตรสวยแม่งเหวี่ยงย่อยกชิดอย่างเดียว <laughs> พังมาแล้วบ้านนึงเอาภูเขา Drawing a bird
The Druidic warlords are falling!
มีเหรอ มีธนูให้เล่น ป่ะ
Keep them alive!
เฮ้ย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  ใครเล่นเพื่อนผม
This is not good.
ใครเล่นเพื่อนผม มากด Q อุ้ยอ้อเจ็บเจ็บโอ้ ได้ เพลติชัน กด Q กด Q มาข้างหลังไอ้ชี้คนแรง กด Q อุ้ยสองที หมาหมู หมาหมูงี้ หมาหมูหมาหมูหมาหมูหมูหมูมาดิ มาดิมาดิเอาเข้าข้างหลัง แดด stamina หมดเหรอ นอนไปดิมาดิมาดิใครอีกเฮ้ย เฮ้ยมึงเก่งมีดบินเหรอมึงเก่งมีดบิน ใครเดี๋ยวหาเหยื่อหาเหยื่อมัน ไอเกมนี้มาเล่นอย่างนี้นี่เอง มัน ต้องตุ๋ยตูดอุ้ยหลังเข้า หลังอุ้ยหลังสอง เฮ้ยคุ้มอุ้ยได้มา6 คิว ใช่ปะทีนี่คืออะไรวะ ทีมมันคือทีมหรือเปล่าเอาดีฟีดเดียวแพ้ว่ะ
Have their senseless symbolic
ว้า
We have other pig farms.
เกมมันโคตรหน่วยทุกคนเดี๋ยวไว้ EP หน้าเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ครับเดี๋ยวผมหาโหมดใหม่ๆมาเล่นมันก็โหมดนี้แหละแต่ว่า ผมจะเปลี่ยนจากขวานแล้วไม่เอาขวานดีกว่าเป็นดาบดีกว่าน่าจะดีกว่านี้นะโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันเกมหน้าครับผมบ๊ายบาย